เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้ครับ หลังนี้สวยเลย บรรยากาศดีพร้อมอยู่ขายแค่ 290,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 290,000 บาทครับหลังนี้นะครับ มีเพื่อนบ้านครับไม่เปลี่ยวไม่กันดาร ถมสูงกว่าถนนแล้วนะครับ สวยๆเลยทีเดียวครับ บรรยากาศก็ไม่แออัดนะครับ ในหมู่บ้านไม่แออัดนี่ครับโปร่งโล่งสบาย โฉนดครุฑแดงครับ เนื้อที่ 40 ตารางวา 290,000 บาท พร้อมบ้าน 1 หลัง เป็นบ้าน 2 ชั้นนี่ครับ ครึ่งไม้ครึ่งปูนนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูกันก่อนได้ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ติดต่อโดยตรงได้เลย จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้านใส่ตรงได้เลยนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า พิกัดแปลงนี้อยู่บ้านหนองยาวครับ ตำบลโพนงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบล อยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับ ในแหล่งชุมชนไม่กันดารครับ ใกล้ร้านค้า ใกล้ตลาด ใกล้แหล่งความเจริญ สนใจติดต่อเจ้าของได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ